ถ้าเริ่มจากเหตุการณ์ที่ช่องบกนะคะ วันนั้นคือมีการยิงปะทะกันจริง ฝั่งกัมพูชาเขาก็บอกว่าทหารไทยเนี่ยยิงเข้าไปในเขตกัมพูชา เขาก็เรียกร้องให้ไทยเราสอบสวนหาคนผิด แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทหารเขาอยู่ในพื้นที่นั้นมานานแล้วนะ ก่อนจะมี เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เสียอีก
อ๋อ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ที่ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรในพื้นที่ทับซ้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อตกลงนั้นเลยค่ะ ที่ให้ตรึงสถานะไว้ก่อน
แต่ฝั่งไทยก็มีมุมมองอีกแบบนะ อย่างที่โฆษกกองทัพบก หรือพลตรีพงศกรอดีตรองเลขาสมชให้ข้อมูลมา เขาบอกว่าไม่ใช่เลย ฝ่ายกัมพูชาน่ะรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนเอง แล้วก็มีหลักฐานด้วย คือการไปขุดคูเรตนะครับ ไอ้คูเรตนี่มันเหมือนเป็นแนวคูดิน หรือสิ่งก่อสร้างเล็กๆ ซึ่งฝั่งเรามองว่าเป็นการเข้ามาเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศ ในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ แล้วก็มีการวางกำลังทหารด้วย
อ๋อค่ะ
การปะทะก็เลยเหมือนเป็นการป้องกันตัวตามสถานการณ์